Chippo193 ตอนโรงเรียนมหาเวท ep 12 ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง
คุณคือฆาตกร กูเป็นตำรวจ อย่ามาโกหกเมืองเราไม่มีตำรวจ เขามีมาหลายวันแล้วมึงหายไปไหนมาเนี่ย ไม่ค่อยมีงานเลยนอนแกล้งตายอยู่ในห้อง แต่งตัวมาไม่เรียบร้อยนะครับเนี่ย กางเกงผมหายหลายวันแล้ว เรื่องนั้นช่างมันเถอะ คุณคิดว่าศพนี้เกิดมาจากอะไร ผมคิดว่าเขาเกิดมาจากท้องแม่นะ มีความเป็นไปได้ แม่เขาน่าจะเป็นผู้หญิง ใช่ครับ เห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลยว่าแม่เขาต้องเป็นผู้หญิงแน่ๆ และที่สำคัญกว่านั้นนะ มีผมงอกเยอะมาก อายุน่าจะราวๆคนแก่ ผมเห็นด้วย ดูจากหนวดแล้วน่าจะเป็นผู้ชายด้วยนะ จริงด้วยครับ คุณฉลาดมากเลย เขาต้องเป็นผู้ชายแน่ๆ ยอดนักสืบซะอย่าง มีข้อมูลเพิ่มเติมอีกไหมครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอ้นี่มัน ผู้ชายคนนี้ไม่ได้สระผมมา2 วันแล้ว โอเคครับ โอเค โดยรวมแล้วเราได้ข้อมูลอะไรจากศพบ้าง ผู้เสียชีวิตเป็นชายแก่ มีแม่เป็นผู้หญิงไม่ได้สระผมมา2 วัน สุดยอดเลยครับไปชันสูตรศพเสร็จแล้วกลับบ้าน กูไม่แปลกใจเลยที่เป็นตำรวจกับนักสืบของเมืองนี้กาวกันทั้งเมือง เราคือผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแต่ไม่สามารถบอกใครได้ เพราะว่าเราเป็นผีพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ เฮ้ยคุณได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหม ก็ไม่นะ แต่รู้สึกเย็นๆศพพูดหรือเปล่า ศพจะพูดได้ยังไงเขาหุบปากอยู่ เมืองนี้มีเรื่องแปลกเยอะจริงๆ พวกมึงสิแปลก ที่เราเห็นเมื่อกี้มีเด็กผู้หญิงคนนึงเขาใช้ skill อะไรก็ไม่รู้ อยู่ๆผู้ชายคนนี้ก็ตายเลย เห็นจากไกลๆอ่ะพอมาถึงก็หายไปแล้วผู้หญิงข้าว่านะ ตอนเนี้ยเมืองตกอยู่ในอันตราย คุณตำรวจชื่ออะไรนะครับ ชื่อเก๊ครับ เดี๋ยวคุณตำรวจเก๊ช่วยผมยกศพหน่อย เจ้าไปไหนเหรอ เอาไปไว้ร้านอาหารคุณขาวครับ แล้วเราก็กลับบ้านกัน
1 วันก่อนการแข่งรอบสุดท้าย
ธิดามองอะไรอยู่เหรอ ก็มองดูโรงเรียนคู่แข่งไง พี่สาวของน้ำตาลเรียนอยู่นี่ใช่ไหม ที่ว่าชื่อส้มอ่ะ ใช่ พี่ส้มเรียนอยู่โรงเรียนนี้ ทำไมถึงไม่เรียนโรงเรียนเดียวกันล่ะ พ่อแม่แยกทางกัน พี่ส้มอยู่กับแม่ เราอยู่กับพ่อ เข้าใจละ น้ำตาลจะไม่ว่าอะไรใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราจะถล่มโรงเรียนที่มีพี่สาวเธออยู่อ่ะ ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้สนิทกัน หมาล่า ว่าไงธิดา รายงานเรื่องที่ให้ไปสืบมาหน่อยสิ เรื่องของคนที่ชื่อเป็ดใช่ไหม ใช่แล้วคนที่ชื่อเป็ด เฮ้ยไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ถึง skill ของเขาจะรุนแรง แต่ skill ของเขาก็ใช้ได้แค่เลเวล2เอง ฮะ แค่เลเวล2เองเหรอ ใช่ โดยเฉลี่ยแล้วโรงเรียนเนี่ย skill จะอยู่ในเลเวล2แต่มีอีกทีมหนึ่งเห็นว่า skill อยู่เลเวล8ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ skill เลเวล8ก็เท่ากับพวกเราเลยสิ ถ้าเป็นเลเวล8จริงๆก็ค่อยสูสีหน่อย เพราะว่าทีมที่ชนะจากการแข่งครั้งนี้จะต้องเจอกับทีมเรา ทีมต่างโรงเรียน สบายๆเลยธิดา โรงเรียนนี้มีแต่พวกกระจอก นั่นสินะ ดูซิว่าทีมเป็ดกับทีมคนอื่นใครจะเก่งกว่ากันธิดามีความแค้นอะไรกับคนที่ชื่อเป็ดหรือเปล่าเนี่ยทำไมเน้นจังคนเนี้ย น่าสิสงสัยมานานแล้ว มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้ว คือว่าไม่เล่าดีกว่าเล่าแล้วมันเสียเส้น เป็นไรเหรอเปิ้ลอุ้ยลุงโกรนอยู่ดีๆหนูก็ขนลุกโน่นห้องน้ำอยู่ข้างหลังไม่ใช่หนูไม่ได้ขนลุกแบบนั้นแล้วมันเป็นแบบไหนอะขนลุกแบบเหมือนหัวลุงโกรนเลยค่ะ มีเหลืองรู้สึกเหมือนกับว่ามันกำลังจะมีอะไรน่ากลัวน่ากลัวมาน่ะอ๋อ ลุงเข้าใจแล้วกลัวการต่อสู้ที่กำลังจะมาถึงไม่ใช่นะบอกไม่ถูกอ่ะมันเหมือนกับมีอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่ากำลังมาเผลอเจอคิดมากมาฝึกต่อรู้สึกไม่ค่อยมีสมาธิเลยนี่แหละเป็นอุปสรรคที่ดีไม่มีสมาธิจะได้ฝึกให้มันยากขึ้นเพราะว่ามันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอกเว้ยมีสิคะหลายอย่างเลย มีก็มีกูว่าจะพูดอะไรที่มันเท่ๆซะหน่อยแต่พรุ่งนี้ก็เป็นวันแข่งแล้วคู่แข่ง skill level 8ไม่ใช่เหรอใช่ค่ะ กูไม่อยากจะเชื่อขนาดกูยังเลเวล5เองเด็กสมัยนี้มันโตเร็วจังวะมันเกี่ยวกันไหมเนี่ยแล้วเปิ้ลจะสู้กับเขาไหวไหมเนี่ย skill เพิ่งเป็นเลเวล3เองนั่นสินะ3กับ8มันห่างกันมากเลยเดี๋ยวลุงจะเล่าอะไรดีๆให้ฟังอะไรเหรอลุงโกรนเธอรู้ไหมว่าสมัยไอโย่งเด็กๆอ่ะแล้วมันก็มาอยู่แก๊งลุงนะแก๊งเราเป็นแก๊งที่อ่อนที่สุดในหมู่บ้านครูโย่งน่ะเหรอใช่แล้วความสามารถของแต่ละคนของแก๊งนี้จัดว่าอยู่ในระดับต่ำเลยทั้งเรื่องการเรียนกีฬาสู้คนอื่นไม่ได้ซักอย่างอ่อนดอยค่ะ กูเหลาให้คิดไม่ได้เหลาให้ด่าอาเหลาต่อเลยค่ะแต่แก๊งของลุงอ่ะกลายเป็นแก๊งที่มีชื่อเสียงที่สุดในหมู่บ้านแก๊งซังกะมอยอ้าวไหนว่ามีแต่ความสามารถระดับต่ำกันทั้งแก๊งนั่นก็เพราะเราใช้ไหวพริบไงไหวพริบมันคืออะไรคะไหวพริบก็ประมาณว่าใช้จินตนาการกับสิ่งรอบตัวให้เกิดประโยชน์ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างสมมุติเธอมีหินอยู่ก้อนหนึ่งทำยังไงถึงจะปาหัวไอ้เป็ดไก่แว่นได้ก็ทุบหินให้แตกเป็นสองก้อนสิคะจะได้ปาได้ทั้งสองคนเลยเยี่ยมมากนี่แหละไหวพริบแล้วถ้าเกิดว่าไอ้ทรัมป์มันเดินผ่านมาเธออยากจะปาหัวไอ้ทรัมป์ล่ะแต่หินหมดแล้วก็คงโกหกมันค่ะว่ามีหินแล้วทำท่าเหมือนจะขว้างนี่ก็คืออีกไหวพริบแล้วถ้าไอ้ทรัมป์ไม่เชื่อล่ะว่ามีหินก็คงบอกให้มันดูเป็ดกับแว่นที่เพิ่งโดนหินปาว่าเนี่ยมีหินจริงเพราะมันไม่รู้นี่คะว่าเรามีหินแค่ก้อนเดียวสุดยอดสุดยอดสุดยอดเห็นไหมหินก้อนเดียวเธอจัดการศัตรูได้ตั้ง3คนและนี่แหละที่เขาเรียกว่าไหวพริบอ๋อหนูเข้าใจแล้วมันไม่เกี่ยวว่าพลังใครเหนือกว่าใครมันอยู่ที่ว่าเราใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มีได้ดีขนาดไหนถั่วต้มเพราะงั้นถึงเธอจะ skill แค่เลเวล3แต่มันไม่ได้จำกัดการใช้แค่วิธีเดียวนี่นะเหมือนหินก้อนนั้นแหละลุงโกรนฉลาดมากๆแต่กลับกันต่อให้ skill จะโคตรน่ากลัวก็เหอะเหมือนลิงได้ทองอ่ะนอกจากเอามาถือเล่นก็คงทำอะไรกับทองไม่เป็นถ้าเธอมีทองจะไปทำอะไรเอาไปขาย นั่นแหละเพราะเธอฉลาดกว่าลิงไงว้าวหนูมีแรงบันดาลใจและมาฝึกต่อเลยทันเดอร์ เอื้อ ลุงจอร์จอยู่ดีๆฝนก็ตกฟ้าร้องทั้งที่เป็นหน้าร้อนแท้ๆ
คงเป็นเพราะใครบางคนใช้ skill ละมั้ง
skill ใครหวาน่ากลัวจัง
นั่งเฉยๆอย่าพูดนั่งตัวตรงๆ
เมื่อไหร่เราจะเริ่มฝึกกันครับเนี่ย
ก็นี่ไงฝึกอยู่
ฝึกอะไรตั้งแต่มาก็เห็นให้นั่งเฉย
ก็ใช่ไงนี่คือการฝึก
ๆครูโย่งคิดผิดหรือเปล่าว่าส่งเรามาฝึกกับลุงจอร์จลุงจอร์จทำแบบนี้มันจะไปชนะได้ยังไง
ได้ดีทำไมจะไม่ได้
ยังไง
เธอรู้ไหมว่าเธอนั่งเฉยๆกับลุงมานานเท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้ครับไม่ได้นับเวลา
6 ชั่วโมง
โอ้โหกูกลับบ้านดีกว่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเธอทำได้ยังไงนั่งตั้งนาน6 ชั่วโมงแบบว่าไม่พูดอะไรเลย
ก็เพราะลุงจอร์จนั่นแหละ
นั่นแปลว่าเธอมีสมาธิที่สูงมากความอดทนสูง
โคตรเบื่อเลยแหละลุงจอร์จ
ในตอนที่เรานั่งเฉยๆไม่ได้ขยับตัวเนี่ยเธอว่าส่วนไหนขยับส่วนไหนที่มีการเคลื่อนไหว
หัวใจตับไตไส้พุง
อะไรอีก
สมอง
นั่นแหละคือประเด็นตอนที่นั่งเฉยๆเนี่ยสมองเธอคิดอะไรอยู่
ยังเยอะคิดนั่นคิดนี่คิดจนไปถึงดาวอังคารคิดเรื่อยเปื่อยเพราะมันเบื่อลุงจอร์จ
นั่นแหละที่ลุงต้องการ
อะไรของลุงครับเนี่ย
นี่เป็นการพัฒนาสมองของเธอถ้าเธอขยับเธอจะจินตนาการเรื่องพวกนี้ไม่ค่อยออก
แล้วมันดียังไงอะ
ยิ่งอยู่นิ่งได้นานเท่าไหร่จินตนาการของเธอก็ยิ่งกว้างใหญ่มากขึ้นจนเมื่อกี้ไปถึงดาวอังคารเลยใช่ไหม
ก็ใช่นะลุงจอร์จ
แล้วถ้าเธอวิ่งอยู่ล่ะเธอจะคิดได้ไหม
ถ้าคิดระหว่างวิ่งก็ล้มสิ
นั่นแหละเธอเคยได้ยินประโยคนี้ไหมจินตนาการสำคัญกว่าความรู้
เหมือนอัลเบิร์ตไอน์สไตน์จะพูดไว้
ถูกต้องเมื่อเธอจินตนาการได้ยิ่งใหญ่มากเท่าไหร่เทคนิคของเธอก็จะเยอะขึ้นความรู้ที่มาจากจินตนาการของเธอก็จะเยอะขึ้นเหมือนกันมันเหมือนเป็นการสร้างระบบอัตโนมัติให้กับร่างกาย
ยังไงล่ะลุงจอร์จ
อย่างเช่นถ้าอยู่ๆเธอไปอยู่ที่ดาวอังคารขึ้นมาจริงๆอ่ะเธอจะทำยังไง
ถ้าผมหายใจที่นั่นได้ผมก็คงจะเดินเล่นดูนั่นดูนี่ไปเรื่อยๆหาว่าอะไรกินได้มั่ง
อ้าวเราไม่ตกใจเหรอแบบว่าเฮ้ยกูมาทำอะไรที่นี่อะไรเงี้ยแล้วร้องไห้
ไม่หรอกครับเพราะเมื่อกี้ผมก็จินตนาการว่าไปเดินเล่นบนดาวอังคารมาแล้วก็เลยไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่มั้ง
นี่แหละแว่นที่เขาเรียกว่าสร้างระบบอัตโนมัติให้กับตัวเองพอถึงเวลาสถานการณ์จริงเธอจะควบคุมสถานการณ์ได้ดีกว่าปกติเพราะว่าเธอเคยเจอเรื่องแบบนี้มาแล้วในจินตนาการน่ะ
ว้าวเหมือนกับคนที่จินตนาการว่าถ้าโจรบุกเข้าบ้านจะทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วพอถึงเวลาจริงเขาแทบไม่ต้องใช้สมองเลยเพราะเขาได้วางระบบอัตโนมัติไว้แล้วเหมือนกับว่าร่างกายมันเคยเจอเรื่องนี้มาแล้วในจินตนาการ
อ๋อผมเข้าใจแล้วลุงจอร์จทีนี้พอถึงเวลาสู้จริงผมก็ไม่ตกใจผมก็ควบคุมสถานการณ์ได้
ใช่แล้วแว่นเพราะงั้นนั่งเฉยๆต่อ
แต่ผมเมื่อยตูด
น่ะพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ฝึกแล้วได้แข่งเลย
แล้วเป็ดกับเปิ้ลจะเป็นยังไงมั่งน้อ